ผลการออกเลขรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สามศูนย์ สามศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก เก้าสามศูนย์ เก้าสามศูนย์ นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยฮานอยพิเศษได้รับเงินกันทุกคนได้จ้าฝากไว้ในด้วยจ้าซับตะไคร้กดติดตามและเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังแล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอย ปกติ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า